ก็ขอฝาก แฟนคลับแฟนมวยนะครับวันนี้ผมทำเต็มที่ได้ได้ได้เต็มที่แล้ว ได้รับชัยชนะครับ
พลอยรุ่งเพชรเอาจริง ๆ มันมี มันมีช่วงที่เขาเร่งเข้ามาเราเสียวอะไรบ้างไหม
ก็เสียวนะครับ
เสียวเหมือนกัน
ครับ
มีขึ้นก้านคอด้วย
ครับก็ผลัดกันครับ
ผลัดกันขึ้นเลย แต่วันนี้เราออกอาวุธเน้นมากเลย
ครับ
นะครับ ลูก
ก็ต่อยเวทใหญ่อะไรแบบนี้ครับต่อยไม่ใช่เวทเล็กครับ
อืม เอา
แล้วไม่มาเลยจริงครับ
ลูกเกมมันเป็นไงก่อนหน้านี้
มันก็มันก็กดดันนะครับ ต่อยในบ้านเขาด้วยครับ
กดดัน
ครับ มันไม่ได้มาต่อยเวทีบ้านเขาครับ
เราเป็นคนจังหวัดไหน
ยโสธรครับ
ยะโสธรโอ้โหข้ามถิ่นมาโอ้โหเยอะมาก
ข้ามภูเขาข้ามทะเลมาครับวันนี้
แต่แต่เรายังมีนี่อยู่ไงเออ
ครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
พี่ตามมาเชียร์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเป็นไงบ้างน้องต่อยวันนี้
ก็โอเคฮะถือว่าต่อยต่อยดีต่อยดีครับเพราะไม่มีความกดดัน
ไม่มีความกดดัน
บอกน้องว่าอย่าไปซีเรียสเรื่องแพ้ชนะเพราะเราต่อยบ้านเขาเราต้องทำใจ
ครับ เออ
แต่วันนี้ต่อยดีเกินคาด ต่อยดีครับ
แล้วจริง ๆ แล้วทีมงานเราวางเกมวางแผนยังไงก่อนหน้านี้
ก็อย่างเงี้ยต่อยไปเรื่อยๆครับเราก็แก้ยกต่อยกเราดูแล้วเราเตะฝาไปเดี๋ยวเขาเกี่ยวล้มก็บอกน้องว่าอย่าไปเตะฝาแล้วเน้นหนึ่งสองเตะซ้ายแทงซ้ายเอา
อ๋อ
วงในใช้ฝางแทงเอา
ครับ
เพราะว่าผมดูเขาเขาหมดแล้วสามยกเขาดูเขาซ้อมน้อยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ดูเขาหมด
คือเราทำได้ตามเกมตามแผนที่วางไว้
อ่าเพราะถ้าเราไปเตะขวาเนี่ยเราเราเราสู้เขาไม่ได้เขาเกี่ยวล้มสองสามทีเลยขวาเนี่ยเขาลองบอลหนึ่งสองโดนเตะโดนเราเตะซ้ายโดนแทงซ้ายวงในเราฝางแทงซ้ายตั้งเขาก็เสร็จ
โอเคครับผมมากครับ อ้าวพอลุงเพชร
ครับ
ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี เราหน่อย
ก็ฝากแฟนคลับแฟนมวยค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้าเลยนะครับวันนี้ผมทำเต็มทำได้แล้วครับ
อ่ะ
ก็อยากแก้มือกับพี่สายันเลยครับ
เฮ้ย เอาแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
นี่ครับพลอยรุ่งเพชรบอกอยากแก้มือครับแต่นั้นวันนั้นก็ไปแพ้ช่วงปลายๆครับ
เออเฮ้ย ถ่ายรูปเร็ว
ดูผลไหม
หน่อยเข้ามาหน่อย
ไปดูผลครับ
เอ๋ไปไหนอ่ะ